อันนี้ดินจากที่เราเก็บเจ็ดป่าช้าเมื่อ อี พี ก่อนนู้นนะครับ
ใช่
ตา โอเคติดละ
พี่หนูกลัว หนูขออนุญาตนะคะ ตอนเดินเข้าแรกๆยังไม่รู้สึกแต่เกือบสุดทางรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองตลอดเวลาค่ะ หนูไม่กล้ามาแล้ว
แปลกมาก ดูหน้าดิหน้าเสียแล้วอะ
ดูหน้าซีดอ่ะเดินเดินออกมาหน้าซีดเลย
เออ
เป็นเงาดำๆค่ะพี่
เออ
แต่ตอนที่เดินออกมายังไม่รู้สึกแต่เกือบเกือบสุดซอยอะค่ะ
แล้วเสียงวิดวิดอะไรได้ยินบ้างไหมหรือ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเหมือนกันเหรอ
ได้ยิน
เริ่มได้ยินตอนไหน
ได้ยินตอนที่แบบจะออกมาแล้วอะค่ะ หนูเดินวนอยู่หาทางออกไม่เจอ
จะออกมาแล้วคืออีกคนหนึ่งละ
อืม
เออ ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าก็ไกลหน่อยใช่ไหมแต่เราพยายามจะออกแล้วจะมีเสียงวีดมา
ค่ะ
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นวีดที่แหลมมากนะ
ได้ยินเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ได้ยินใช่ไหม
เนี่ยมาชัดแจ๋วเลย
อือฮึ
เสียงวีดมาชัดแจ๋วเลย
อือฮึ
ค่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา มากๆเลยตอนนี้
นี่แหละอยู่บนรอบๆตัวเราเหมือนอยู่บนหัวด้วยซ้ำเสียงอะ
อืม
ใช่ ไม่ใช่เงยไปแล้วเจอพี่เขานะ
นั่นน่ะสิ โหตรงนี้เรายืนกันนี่ถ้ากิ่งไม้ร่วงลงมาเต็มๆเลย
อืมนะที่ท้ายเนี่ยก็มีหลวงพ่อ
อือฮึ
ปักกลด
อือฮึ
นะครับเพื่อ จำศีล
ครับ
บริกรรมพิธีของท่านแล้วก็ท่านก็ได้
อือฮึ
คล้ายๆว่าเวลาพระมาธุดงค์อะ
อือฮึ
สังเกตไหมว่า สัมภเวสีเนี่ย
เขาก็จะมา
เขาจะมาขอส่วนบุญ
จริงๆแล้ว